สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักของคนโสดประจำเดือนมิถุนายนค่ะ Single Love Reading for June ค่ะ เข้าเดือนใหม่กันแล้วค่ะ ขอให้เป็นเดือนที่ดี เดือนที่พบเจอกับพลังงานที่เหมาะสมสำหรับเราจริงๆ ตามหน้าพลังงานของ Gemini Season เลยค่ะ หรือพลังงานของ Duality ความเท่าเทียมของเราไม่ว่าจะเป็นในมุมของการงานการเรียนความรักทุกๆอย่างที่เหมาะสมจะค่อยๆกลับเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเป็นอันดับแรกก่อนเลยค่ะ แต่ทุกๆอย่างที่กำลังจะเปิดขึ้นมาเป็นเพียงแค่คำแนะนำทั่วไปสำหรับกลุ่มคนที่อาจจะมีพลังงานตรงกับคลิปนี้ที่ป่านกำลังจะทำค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราฝากทิ้งสารนี้เอาไว้ให้กับเจ้าของให้ได้มาเจอกับข้อมูลของเขาค่ะ เพราะว่าทุกๆความคิดที่เราเอาไปคิดมากเป็นความกังวลหรือคิดวนเวียนกลายเป็นความจริงได้เสมอค่ะ Thoughts always become reality และพลังงานเป็นแค่กระแสค่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ที่กำลังจะพูดถึงเนี่ย หรือเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันก็ได้ หรือยังไม่เข้ามาแล้วมีโอกาสเข้ามาในอนาคตก็ได้ค่ะ การทำว่ามันเป็นคลิปของเดือนนี้ว่ามันเป็นคลิปของเวลาไหนเป็นแค่ระบบของการจัดการข้อมูลให้มันอยู่เป็นระบบระเบียบเท่านั้นเองค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ป่านใช้ Modern Witch Tarot ค่ะ เป็นสำรับใหม่ที่เพิ่งได้มาค่ะ เพราะเรารู้สึกว่า ถูกดึงดูดนิดๆหน่อยๆและ ลองใช้กันดูค่ะ อาจจะได้เห็นกันบ่อยๆเลยในเดือนนี้ เพราะว่าเราต้องทำความ รู้จักกับเขานิดนึง เช่นเดียวกันค่ะ ข้อสังเกตแรกคือพลังงานค่อนข้างช้าค่ะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มันค่อนข้างหนืด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับตัวเราไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมไหนก็ตามทีค่ะ รวมไปถึงในแง่มุมของความรักก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวป่านขออีกใบหนึ่ง มาแล้ว แล้วก็จะเริ่มกันแล้วค่ะ Six of Cups กลับหัวค่ะ มีความคุ้น เพราะเมื่อกี้ก็เพิ่งได้ Six of Cups กลับหัว Nine of Pentacles กลับหัวค่ะ Knight of Pentacles Six of Pentacles ค่ะ มี6คู่6เป็น reflect กันอยู่ ความจริงเป็น666ค่ะ เพราะว่าเราได้ The Lover ด้วยก็เป็นเลข6เช่นเดียวกัน แล้วก็ The Magician ค่ะ เป็นเดือนที่ ช้าหน่อยจริงๆล่ะค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เป็นพลังงานของเรื่องเหรียญพลังงานของ Knight of Pentacles คือคนที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเข้ามาในชีวิตเรา แต่คนนี้ที่จะเข้ามาเขาจะเปลี่ยนภาพชีวิตของเรานิดๆหน่อยๆค่ะ มีการเกิดสัญญาใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอ้ยลองคุยกันสิ หรือได้โอกาสมาทำความรู้จักกันมากขึ้น หรือได้โอกาสมาเป็นคนลองคุยกันจริงๆ อย่างที่ป่านบอกก็ได้กับใครสักคนหนึ่งที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ พลังงานตรงนั้นคือพลังงาน Knight of Pentacles ค่ะ แต่ความสำคัญที่น่าประหลาดใจคือเราเป็น Nine of Pentacles กับหัวค่ะ มีโอกาสสูงมากที่จะอยู่ในระบบของความสัมพันธ์และจริงๆ มีคนมาดูใจกันและกันจริงๆ พลังงานตรงนี้ถูกคุมด้วย The Lover ด้วยซ้ำสิ นั่นก็คือมีโอกาสที่จะเป็นคู่ที่ใช่ คู่ที่เหมาะสม คู่ที่จะทำให้เราไม่ต้องดูแลตัวเราเองอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วอะค่ะ ในเดือนนี้เรายิ่งเดือนนี้ Gemini Season หรือพลังงานของ Gemini อะค่ะ เดือน 6 พลังงานของ The Lover โดยแท้จริงของเขาเองด้วยอะค่ะ เรายิ่งออกมาคุมในงานอ่านเนี้ยทั้ง 666 3 ใบอะค่ะ มันยิ่งเหมือนเป็นการ confirm ซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนว่าใกล้จะถึงเวลาที่เราจะได้เจอกับสิ่งที่มันใช่ คนที่มันใช่ คนที่มีทุกๆอย่างเท่าเทียมและพอเหมาะสำหรับเราจริงๆค่ะ อย่างเช่นว่าเฮ้ยถ้าเราอยากเจอคนที่ใส่ใจเราในมุมนี้ เขาก็จะเป็นคนที่ใส่ใจในมุมที่พอดีกับความต้องการของตัวเรา หรือตัวเขาเองก็จะรู้สึกได้เหมือนกันนะคะว่าเราก็จะเป็นคนที่ มีมุมที่พอดีอย่างที่เขาต้องการบางลักษณะของในความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน แต่ อยู่ที่ว่า เราจะจัดการกับตัวเราเองได้มากน้อยขนาดไหนในวันที่เขาเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องเป็น The Magician หรือเป็นคนที่พอดีในตัวเราแล้วก่อนนิดๆหน่อยๆค่ะ เราก็จะตรงกับพลังงานของ Nine of Pentacles คนที่พอดีในตัวเราเองคือในมุมไหน อย่างเช่นในวันที่คุณคนเนี้ยเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ แต่เรายังมองตัวเราเองเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่พอเหมาะสำหรับเขาหรือเปล่า อย่างเช่นเราบอกกับตัวเองแทนที่เราจะถามเขาว่าแบบสเปคของเขาคือยังไงอะแต่เรามองภาพของตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เขาน่าจะชอบคนแบบนี้ชอบลักษณะแบบนั้นชอบคนที่มีนิสัยแบบนู้นแบบนี้ฉันดูแบบน่าจะ out of reach อะหรือว่าฉันดูไม่น่าจะเป็นหนึ่งในสเปคของคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตฉัน พลังงานตรงนี้มันจะสร้างความสับสนแล้วมันก็จะสร้างความ ไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าที่จะเหมือนเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราให้กับคุณคนนี้ที่เป็นคนเข้ามาใหม่ในเดือนนี้หรือในช่วงที่ ผ่านมาได้เลยค่ะ ทีเนี้ยเมื่อไหร่ที่เราเริ่มกล้าที่จะแสดงออกเป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริง โชว์บุคลิกของเราอย่างแท้จริง มันมีจุดที่เขาคนนี้ชอบอยู่ในการเป็นตัวเราอยู่แล้วอะค่ะ เพียงแค่ว่าเราต้อง ไม่ปกปิดมันอะหรือเราต้องไม่เก็บบางลักษณะ เพราะว่าเราคิดไปเองว่าเขาต้องไม่ชอบแน่เลยอะสมมุติว่าเราเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากๆ แต่เราเข้าใจว่าเฮ้ยเขาต้องชอบคนเงียบๆแน่เลย แล้วเราก็ อยู่ในมุมของ character เงียบๆ อยู่ในมุมของคนที่ เรา แสดงออกมาเพื่ออยากจะให้คนคนนี้ชอบอะ แต่มันอาจจะเป็นมุมที่เราเข้าใจผิดไปเองทั้งหมดก็ได้เหมือนกันค่ะ Six of Cups กลับหัว คู่กับ Six of Pentacles ยิ่งทำให้ป่านรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนใหม่ที่เพิ่งได้มาเจอกันในช่วง เร็วๆนี้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลา 1-6 เดือนที่ผ่านมา เร็วๆนี้ของหน้าไพ่มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละว่าแบบ คือแบบที่บอกอะค่ะ พลังงานเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนจริงๆ 6 เดือนของเขาถือว่าเป็นพลังงานที่เร็วได้เช่นเดียวกันค่ะ 1-6 เดือนที่ผ่านมา หรือภายใน 1-6 เดือนข้างหน้านี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สรุปเป็นช่วงแกป1ปีเย่ ก็ค่อยๆปรับประยุกต์ไปในแต่ละบุคคลที่ได้ฟังค่ะ เราอาจจะเจอเขาและ ก็ได้จริงๆนะ เพราะพลังงานของเขาวิ่งเข้ามาในเดือนนี้และเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนของจุดเปลี่ยนอะเดือนของมุมที่เราได้เปลี่ยนขั้นความสัมพันธ์ หรือเราได้เริ่มเหมือนแบบว่าเข้าใจเรากับตัวเองจริงๆแล้วว่าเฮ้ยว่ามันเป็นคนนี้ว่ามันเป็นคนไหนแล้วเริ่มได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Queen of Swords ค่ะ Two of Pentacles Four of Swords กลับหัว แต่ธีมของเดือนนี้คือธีมของการที่เราจะต้องเลิกเครียดกับอะไรบางอย่างที่เราเครียดมานานด้วยตัวเราเอง นิดๆหน่อยๆแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่ป่านทำใน คลิปที่ผ่านมาพูดเรื่องทั่วๆไปของเดือนนี้และเช่นเดียวกัน ทีนี้คืออย่างนี้ค่ะ การที่เราเป็น Queen of Swords ได้มันคือคนที่ต้องเลือกแล้วว่าเราจะตัดสินใจอะไร เราจะลงมืออะไร เรารู้ว่าเราจะประคับประคองชีวิตเราในมุมไหนดี มันอาจจะเป็นการประคับประคองในมุมที่ ให้มันอยู่ในแกประหว่างงานครึ่งนึงความรู้สึกครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ หรืออยู่ในมุมที่ เหมือนแบบว่าเพื่อเขาครึ่งนึงแล้วเพื่อการเป็นตัวตนของเราเองครึ่งนึง อย่างนี้ก็ดูชัดเจนดีค่ะ เนื่องจากว่า ยังคงรู้สึกว่าเราควรจะคงความเป็นตัวตนของเราเอาไว้ตามพลังงานของ The Magician จริงๆ และทีเนี้ยพอการเป็น Magician หนึ่งคนคือคนที่มั่นใจในความสามารถมั่นใจในศักยภาพมั่นใจในทุกๆอุปกรณ์ที่เรามีแล้วพร้อมจะเอาอุปกรณ์หรือเอาทัศนคติเอาความสามารถของเราไปลงมือทำอะไรต่างๆนานาค่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ช่วยทำให้เราออกจาก ปัญหาเดิมๆที่เราติดอยู่ด้วย แต่เราต้อง เหมือนแบบบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเรามีพร้อมทุกๆอย่างที่จะแก้ไขทุกๆสถานการณ์แก้ไขทุกๆสิ่งที่มันเข้ามากระทบกับตัวเราได้แล้วค่ะ ถ้าหากว่าเรายัง เหมือนติดอยู่กับความเครียดอะไรบางอย่าง ยังไม่ได้ลงมือเลือกอะไรบางอย่าง หรือยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างค่ะ ป่ารู้สึกว่ามันจะเป็นจุดที่ชะลอการเข้ามาของคู่ที่ใช่คนเนี้ยที่จะเข้ามาในเดือนเนี้ย กับพลังงานของ The Lover นิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่า3ใบตรงนี้คือพลังงานของ3ใบที่คุมอีก6ใบที่อยู่ข้างล่างอย่างแน่นอนค่ะ Romance Angel ค่ะ สองใบค่ะ เป็น Retreat It's time to disconnect from the world กับ Keep an open mind Your soulmates may differ from your usual type and expectation ก็พูดถึง ความสัมพันธ์ใหม่ หรือพูดถึงสัญญาใหม่ หรือคนใหม่ๆที่ป่านบอกว่าเรามีโอกาสเพิ่งเจอกันภายใน 1-6 เดือนเนี้ย แล้วมันอาจจะไม่ใช่สเปคเราอย่าง 100% แต่ว่าทุกๆครั้งที่ได้เจอเขามันทำให้เรารู้ว่าเราไม่ต้องแข็งแกร่งหรือเราไม่ต้องพึ่งพาตัวเราเอง ด้วยตัวเราเองตลอดอย่างที่เราเคยเป็นมาก็ได้อะค่ะ มันเลยตรงกับใบของการที่ retreat หรือการที่มีใครสักคนหนึ่งคอย support หรือคอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนความรู้สึกของเรา แต่ว่า แต่ก่อนกับคนอื่นๆที่ผ่านมา เราไม่ค่อยรู้สึกในมุมเนี้ยกับคนอื่นๆเลย ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Lover Oracle ค่ะ ได้เรื่อง Only Time Will Tell อีกแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะยังต้องขอ เปิดอีกหนึ่งใบ บางคนอยากรู้จริงๆว่าเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้เลยไหม มาเลยไหม คนนั้นเลยไหม คนนี้เลยไหม ยังต้องใช้เวลาเพื่อให้เราได้เคลียร์กับตัวเราเองอะค่ะ เคลียร์กับความต้องการของตัวเราเองจริงๆ คือเอาเข้าจริงอะค่ะ ต่อให้คนที่เข้ามาจะเป็นคู่ที่ใช่คู่ที่เหมาะสมมากๆ แต่ถ้าเราตัดสินใจว่าฉันจะไม่เอาคนเนี้ย มันก็กลายเป็นคนที่ไม่ใช่ได้ทันทีอะค่ะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเลือกความชอบ เลือกการใช้ชีวิตของเรา โดยที่ไม่ต้องมาผูกมัดกับพันธสัญญาหรือผูกมัดกับความรู้สึกที่ว่า เฮ้ยนี่คือคู่ว่ะ เฮ้ยนี่คือคู่แท้ที่ฟ้าส่งมาว่ะ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆค่ะ Embrace ค่ะ Through each other you find the missing piece แต่ว่าสำหรับคนนี้มันมีมุมมุมหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่น แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะประคับประคอง เราอยากจะเก็บคนคนนี้เอาไว้ใกล้ๆความรู้สึกเราจังเลยค่ะ เพราะมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่เราอาจจะขาดไปตัวหนึ่งอะแล้วเขามีหนึ่งตัวตรงเนี้ยที่มาเติมเต็มความต้องการของเราอะไรบางอย่างได้ อย่างเช่น เราแข็งแกร่งได้ด้วยตัวเราได้จริงๆอะแต่บางวันที่เราอยากจะอ่อนแอ เขาพร้อมที่จะช่วยสนับสนุนเราในวันที่อ่อนแอในมุมที่เราต้องการ อยากจะได้จริงๆ แล้วมันไม่เคยได้จากใครคนอื่นก็ได้อะค่ะ แต่เพียงแค่ว่าใช้เวลาดูหน่อยว่าสุดท้ายแล้ว มันจะเป็นคนไหนหรือสุดท้ายแล้วเขาจะตัดสินใจมาเริ่มเป็นความสัมพันธ์กับเราวันไหน เพราะว่าการที่เขาเป็นแค่ Knight of Pentacles อะค่ะ คือคนที่ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆคิด ค่อยๆเข้ามา เขาก็ใช้เวลาอะไรบางอย่างเพื่อให้เวลาเป็นคำตอบสำหรับเขาอยู่เช่นเดียวกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นเดือนที่พลังของ Gemini หรือ The Lover ลงมาเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกดีแน่นอนค่ะ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ค่อยๆคิด ค่อยๆเคลียร์ปัญหาส่วนตัวให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอค่ะ ใครสนใจให้ป่านเปิดส่วนตัวให้ข้อมูลอยู่ใน description box ค่ะ เจอกันในเดือนหน้าหรือคลิปอื่นๆค่ะ บ๊ายบาย